ตั้งโต๊ะแถลงข่าวฉีกสัญญากับค่ายของครูไพบูลย์ยังไงรายละเอียดยังไงบ้างคะ
อ๋อก็คือน้องเพลงอยากออกมาทำเองกับคุณพ่อค่ะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในค่ายก็คือ เคยมีค่ายเพลงเล็กๆที่เคยทำกันไว้กับคุณพ่อค่ะ แล้วก็ ออกมาช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะเข้ามหาลัยแล้วค่ะ ก็เลยออกมาเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ
ซึ่งเราเดินไปขอฉีกสัญญากับครูไพบูลย์เองหรือว่ายังไงคะ
ก็คือโทรไปหาอาจารย์ค่ะ ใช่ว่าขอฉีกสัญญาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์ว่ายังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ อาจารย์ก็โอเคก็ให้กำลังใจค่ะว่าอ๋อยังรักเหมือนเดิมนะ มีอะไรก็ทักมาหาแกได้ค่ะ ทักมาหากันได้ทักมาพูดคุยกันได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
เราได้บอกเหตุผลอะไรกับอาจารย์ไหมคะ
ก็ ให้เหตุผลว่าออกมา ทำค่ายเองค่ะ ก็ทำกันเองกับคุณพ่อค่ะ ก็คิดเอาไว้ว่าจะมีซิงเกิลเพลงใหม่อย่างน้อยหนึ่งเพลงก็1 เดือนค่ะ จะทำ
แปลว่าการฉีกสัญญาครั้งนี้กับครูไพบูลย์กับค่ายจวดจวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือจบได้ดี
ใช่จบด้วยดีไม่มีปัญหาอะไรกันค่ะ
คือจริงๆแล้วเราถือสัญญากันกี่ปียังไงบ้างอะคะ
อันนี้น้องเพลงเซ็นสัญญาไว้5 ปีกว่า ใช่ค่ะ
แล้วดำเนินไปกี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ได้3 ปีแล้วค่ะ
ใน3 ปีนั้นน้องเพลงทำอะไรบ้าง
ก็มีไปคอนเสิร์ตรับงานเอง อันนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ ติดขัดอะไรก็รับงานได้ค่ะเหมือนเดิม ผลงานเพลงก็ทำในช่องของหนูค่ะ เป็นช่องเพลงรมิดา Official ค่ะทำผลงานเพลง cover ซิงเกิลอะไรประมาณนี้ค่ะ
ใน 3 ปีครูไพบูลย์ทำเพลงทำซิงเกิลอะไรยังไงให้บ้างไหมคะ
ใช่ ก็ช่วง1-2 ปีแรกก็ทำให้อยู่ค่ะ คือระยะทางการไปทำเพลงในค่ายเพลงก็ไกลค่ะ ก็เลย อยากมาทำเองกับคุณพ่อดีกว่า
จริงๆมันจะจบสัญญากันอีก2
เพราะ
ปี
ใช่ค่ะ
ก็ตัดสินใจเลยไม่รอเหรอคะหรือยังไง
ค่ะ เพราะเนื่องจากติดเรียนมหาลัยด้วยค่ะ ก็เลยเกรงว่าเวลามันจะไม่พอค่ะ ก็เลยนั่นแหละค่ะ ขอออกมาก่อน
จริงๆพอเราออกจากค่ายมันจะมีผลกระทบอะไรกับเราไหมคะ
ก็น้องเพลงคิดว่าไม่น่ามีค่ะ เพราะว่าพี่ๆ FC ก็น่าจะเข้าใจดีค่ะว่า ในเราต้องออกมาผลักดันตัวเองค่ะ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ใช่
แปลว่าก่อนหน้านั้นที่อยู่ในค่ายเรามีงานกับทางค่ายเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะเป็นบางงานค่ะ ก็ไปร่วมแจมกับอาจารย์ใช่
แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราก็จะห
หา
หางานเอง
างานเอง
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้เกิดจากการน้อยใจว่าเฮ้ยเขาไม่หางานให้เราเหรอเราถึงฉีกสัญญาอะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะ อันนี้ออกเพราะว่าหนึ่งเลยเราติดเรียนด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ตลอดเวลาที่อยู่เขา support อะไรเราบ้างคะเช่นค่าเดินทางไปทำเพลงอะไรเงี้ยเขา support เราไหม
ก็ support ค่ะ มีโอนค่าเดินทางให้ก็มีค่ะ ค่าที่พักอะไรประมาณนี้ ค่ะ
อืม อย่างเมื่อกี้บอกว่าทำไมถึงใช้คำว่าฉีกสัญญาในเมื่อโทรไปคุยกับเขาแล้วทำไมถึงไม่โทรขอยกเลิกสัญญาให้มันดูเป็นกิจจลักษณะมากกว่าคำว่าฉีก
อันนี้ขอใหม่ได้ไหมคะคำถาม
ทำไมถึงใช้คำว่าฉีกครับเพราะเมื่อกี้บอกว่าโทรไปคุยกับครูไพบูลย์แล้วว่าขอออกทำไมถึงไม่ขอยกเลิกสัญญาตามกฎหมายไปทำไมถึงใช้คำว่าฉีกสัญญา
อ๋อ ก็เพราะเราทำแบบเป็น สัญญาใจเขาเรียกทำสัญญาใจใช่ค่ะ
ใช่ครับพี่เลยถามว่าทำไมถึงใช้คำว่าฉีก
เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้ใช่ก็เลยแบบ จะไม่ค่อยสะดวกเดินทางไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่ะตอนที่โทรไปคุยกับครูไพบูลย์บอกว่าเราจะไม่อยู่ค่ายเขาแล้วเขาว่ายังไงต่อครับ
ก็โอเคค่ะอาจารย์ก็ปล่อยค่ะ
ปล่อย
อ๋อเขาโอเคเขา
ใช่
say yes เลย
ใช่ค่ะก็โอเคเพราะว่าตอนนี้แกก็มีคือแกมีงานเยอะค่ะก็เลย แบบว่า เด็กเด็กในค่ายก็ดูแลอยู่ค่ะเป็นบางส่วนแต่ก็แกงานเยอะค่ะช่วงนี้
อ๋อแปลว่าในค่ายเขาก็มีศิลปินหลายคนอยู่
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ได้แบบว่ายื้อหรือว่าอะไรยังไง
ไม่ค่ะก็โอเคค่ะก็
อ่ะพี่ย้อนกลับไปวันที่ไปคุยกับเขาวันแรกที่อยู่ในค่ายเขาว่าเราเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่าแค่สัญญาใจ
ค่ะ เป็นสัญญาลายลักษณ์อักษรเลยค่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกว่า
สัญญา
เมื่อกี้บอกอย่าสัญญาใจ
อ๋อคือมีการเซ็นสัญญามีเอกสารเกิดขึ้นเสร็จทีนี้คุณแม่ก็เลยโทรไปขอยกเลิกสัญญา
ค่ะ ใช่เดี๋ยว ค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยยกเลิกสัญญาให้
ค่ะ
ก็คือฉีกสัญญาเลยนั่นแหละถูกไหมยุติสัญญากันเลยอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่
อ่ะแล้วพอตอนที่เราบอกว่าเราจะไม่นั่นแล้วและในแง่ของสัญญาเราได้คุยกับครูไพบูลย์มาว่าเราต้องทำยังไงต่อ
ก็เดี๋ยวครูแกบอกว่าเดี๋ยวแกจะไปดูให้ค่ะว่าอ่ะสัญญาน้องเพลงจะหมดแล้วนะเดี๋ยวครูจัดการให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือขอยกเลิกสัญญา
ใช่ค่ะ
อ่า
เพราะเหมือนเรายกเลิกสัญญาก่อนกำหนดมันต้องมีค่าเสียหายไหมคะ
ทางเราต้องจ่ายไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีค่าเสียหายก็คือออกมาทำเพลงใช้ชีวิตได้เลยค่ะ
อ๋อก็
อ่ะในแง่สัญญาที่ตอนที่เราไปเซ็นตั้งแต่วันแรกที่เราเซ็นมันกำหนดไหมครับว่าเราจะต้องออกกี่เพลงกี่อัลบั้มหรือว่าต้องออกงานโชว์อะไรยังไงต่อปีบ้าง
ก็ ไม่มีกำหนดค่ะ รับงานเองได้ถ้ามีเพลงใหม่กับค่ายก็อาจารย์ก็จะเรียกไปอัดอะไรประมาณนี้ค่ะก็เป็นคิวเป็นคิวไปใช่
แล้วเรารับงานเองเรามีแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ค่ายไหมคะ
ก็อันนี้อาจารย์ไม่ติดเลยค่ะแบบว่ารับงานเองก็คือได้ แบบเปอร์เซ็นต์ไปเลย
อ๋อหมายถึงเขาไม่หักเปอร์เซ็นต์เรา
ใช่ค่ะไม่หัก
อ๋อเพราะเรา
อ่ะแล้วค่ายได้อะไรอ่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าครูมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะก็ไปกับทางค่ายอันนี้ก็คือส่วนแบ่งให้ทางค่ายด้วยค่ะแบบแบ่งเป็น50-50อะไรประมาณนี้
อ่ะแล้วตั้งแต่อยู่ค่ายมาในตลอดระยะสัญญาเราได้อะไรจากค่ายบ้าง
ก็ได้ผลงานเพลงค่ะ
ได้กี่เพลงคะ
กี่เพลงคะลูก
โอ้มีเยอะมากเลยค่ะพี่มีมันสิบกว่าเพลงค่ะ
เพลงอะไรบ้าง
อ๋อคุณไปบุญทำเพลงให้10 เพลง
ใช่
เพลงภาพแล้ว
อ๋อ
ค่ะมี cover กับซิงเกิลด้วย
อ่าแล้วมีอะไรอีกคะ
มีคอนเสิร์ตค่ะ
อื
แต่ไม่ได้มีปัญหาเขาก็หางานให้เราอยู่เขาก็ทำเพลงให้เราอยู่
เออ
ค่ะ
แต่รู้สึกอยากออกมาทำเอง
ทำไมเราถึงทำไมนอกจากเรียนอ่ะเรามีสิ่งอื่นไหมว่าเออเราจะมีกรุงเทพอ่ะมันก็ยังทำงานได้เพราะมันมีออนไลน์ทำไมเราถึงตัดสินใจว่าออกมาดูแลตัวเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เนื่องด้วยจากที่หนูบอกไปแล้วค่ะเพราะว่าครูก็มีธุระภารกิจแกเยอะก็อาจจะดูแลเด็กในค่ายไม่ทั่วถึงค่ะก็เลยโอเคเดี๋ยวก็ออกมาทำเองกับคุณพ่อค่ะเพราะคุณพ่อหนูก็เป็นครูดนตรีค่ะ
อ่ะ
คุณพ่อก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของดนตรีแบบเรียบเรียงผลงานเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทำไมพี่ย้อนกลับไปแล้วทำไมคุณพ่อเราเป็นครูเพลงแล้วทำไมเราถึงอยากไปอยู่ครูไพบูลย์
ใช่ ค่ะ อุ้ยช่วงนั้นหนูชอบพี่กระต่ายมากนับว่าเป็นแบบว่าไอดอลเลยค่ะแบบชอบมากฟังเพลงของพี่กระต่ายทุกเพลงเลยค่ะแล้วก็ วันนั้นไปเจอแกอยู่ร้านอาหารค่ะก็ไปคุยกับอาจารย์ไพบูลย์ว่าชอบพี่กระต่ายนะแบบหนูก็ส่งผลงานเพลงไปให้แกแกก็เลยเห็นผลงานหนูก็เลยรับหนูเข้าไปอยู่ในค่ายค่ะ
อ๋อก็คือชอบพี่กระต่ายก็เลยเซ็นสัญญาเลย
ใช่ชอบ
ง่ายมากลูกเนี่ย ชอบมาก
จริงๆเพราะส่วนหนึ่งด้วยไหมคะพี่กระต่ายไม่ได้อยู่ค่ายแล้วเราก็เลยอยากที่จะ
เออ
ออกมา
ออกมาจากค่ายเกี่ยวไหมคะ
ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ คือหนูรัก ของทั้งสองฝ่ายหนูก็เป็นคนกลางค่ะ
อ๋อมันไม่ได้มีผลใช่ไหมว่าพอ
ใช่ จะพูด
อาจารย์ถามเออด้วยความที่มีกระต่ายเป็นไอดอลแล้วพอกระต่ายออกไปตามที่พี่ก็ถามเมื่อกี้
กระต่าย
มันเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจว่าเราขอไปดูแลตัวเองดีกว่าไหม
ไม่ค่ะไม่เป็น
เอาเพราะตอนที่เราเข้ามาอยู่ค่ายกระต่ายก็ไม่มีสัญญาแล้วถูกไหมตอนนั้นที่เรามาตอนแรกเลยอ่ะ
อ๋อตอนนั้นพี่กระต่ายยังมีสัญญาอยู่ค่ะ
อ๋อยังอยู่เหมือนกันอ๋อ
ใช่ยังอยู่
อื
ค่ะ
ม
และณวันนี้ตอนนี้คือเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรหรือยังคะกับการที่ยกเลิกสัญญาค่ะ
ยังเลยค่ะตอนนี้
อยู่ในขั้นตอนไหนคะ
อยู่
ขั้นตอนการพูดคุยกับครู
ใช่ค่ะขั้นตอนการพูดคุย
ตอนที่เราบอกว่าเราจะออกมาทำเพลงเองเปิดค่ายเองอย่างเงี้ยครูแนะนำอะไรเราบ้างไหมคะ
ก็มีแบบว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ทักมาปรึกษาแกได้ค่ะเรื่องทำเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะมีปัญหาอะไรแกก็ช่วยได้ค่ะทักมาได้อะไรประมาณนี้
แต่ระหว่างที่เรามีสัญญากับเขาเราก็ทำเพลงตัวเองด้วย
ใช่ค่ะก็ทำควบคู่กันไปเลยค่ะ
ครูไม่ว่าอะไร
อืม
ใช่ค่ะไม่ว่า
ไออย่างเมื่อกี้พี่บอกว่าครูแต่งให้ประมาณ14กว่าเพลงเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นลิขสิทธิ์ใครครับ
เป็นลิขสิทธิ์ของทางค่ายเลยค่ะค่ายเป็นคนหาเพลงให้อะไรประมาณนี้
อ่ะแล้ว อ่ะแล้วถ้าตอนนี้เรามาเป็นนักร้องอิสระแล้วอะเวลาเราเพลงมาร้องอะค่าลิขสิทธิ์มันต้องไปอยู่ที่เราหรือว่าที่
ค่ะ ค่ะ
หรือเขาให้เราร้อง
ค่าย
เขาให้เราร้องไหม
ฟรี
อันนี้ก็ไม่น่าจะให้ร้องค่ะเพราะว่าออกมา <laughs> ไม่ใช่
ก็คือหมายถึงสมมติว่าวันนี้เรามีคอนเสิร์ตแปลว่าเพลงที่เขาเคยแต่งให้เพลงที่แบบเออเราก็ไม่ได้ใช้เพลงของเขาใช่ไหม
เราก็ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะก็
ก็คือจากนี้ก็คือจะใช้เพลงที่
อยู่ในค่ายของหนูใช่ค่ะทำ
ทำกับคุณพ่อ
อ่ะแล้วเพลงของเรามีกี่เพลงที่เป็นในค่ายของเราเองอะ
กับคุณพ่อ ตอนนี้มี2ผลงานเพลงค่ะมีเพลงจะจีบก็รีบบอกแล้วก็ดองดิงดองเวอร์ชั่นใหม่เร็วนี้กำลังจะออกค่ะ
อ่ะแม่พี่ถามว่าจุดประสงค์วันนี้ที่เรามาแถลงข่าวเราต้องการจะสื่อสารอะไรยังไงบ้าง
ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังเพลงใหม่เข้าไปติดตามเพลงใหม่ของน้องเพลงด้วยนะคะ ชื่อเพลงว่าดองดิงดองนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีเวอร์ชั่นใหม่ที่สนุกจ้วจ้าดกว่าเดิมค่ะ
อ่ะย้อนกลับไปเราคือน้องคนที่ได้ตุ๊กตาโดเรมอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นไงตอนนั้นไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ก็คือวันนั้นใช่ไหมคะที่หนูไปบ้านของครูไพบูลย์ค่ะ ก็เราก็ไปคุยเรื่องงานกัน ก็ทำธุรกิจลูกชิ้นใช่ไหมคะ ลูกชิ้นก็นั่งคุยกันก็เห็นตุ๊กตาโดเรมอนค่ะ ก็เลยหยิบมาถ่ายรูปแบบเล่นๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ใช่
แล้วคนก็ตี
แกก็ให้ตุ๊กตาหนู
ก็ให้ตัวนั้นเราไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เราเคยเห็นรูปในตำนานนั้นมาก่อนไหม
ก็หนูก็เพิ่งมาเห็นค่ะ ก็ พอรูปนั้นลงปุ๊บหนูก็เพิ่งมาเห็นว่าอ๋อไอ้เขาเคยถ่ายกันมาแล้วเหรออะไรประมาณนี้
อ๋อมันก็คือตัวเดียวกันป่ะ
ค่ะ ไม่ค่ะคนละตัวตัวนั้นมันแลบลิ้นแต่นี่เลียค่ะเลียอย่างเงี้ย
มาถึงหนู ไอ้โดเรมอนลิขสิทธิ์นี้ไม่มีที่ไหน
เออ
มันแลบลิ้นได้เหรอโดเรมอนมันมีแลบลิ้นด้วยเหรอวะ
ของหนูเป็นตุ๊กตาโดเรมอนเลีย
ใช่ค่ะ
อ๋อแลบลิ้น
ใช่
อ๋อแสดงว่าเราดูซูมแล้วว่าคอลเลคชัน
ใช่
คนละคอลเลคชันเหรอ
ตัว
แต่
ค่ะ
อ๋อคนละแบบ
คนที่เขาเห็นเขาก็จะติดเรียงว่าตัวนึกว่าตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงไม่ออกมาปฏิเสธว่าเราออกมาแก้ข่าวไปว่าหนูไม่ ได้เป็นผู้รับทายาทคนต่อไป
อ๋อ ก็ ถ่ายแบบว่าถ่ายเล่นๆกันแบบหยิบมาถ่ายแบบมอบให้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ติดอะไรแต่คนก็ยังมาแบบคอมเมนต์
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ไม่คิดว่าจะเป็นข่าว
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ออกมาแก้ข่าว
เข้าใจไหมว่าพอตุ๊กตาแลบลิ้นเนี่ยมันมาถึงมือเราเสร็จแล้วปุ๊บว่าคนก็จะตีความไปว่าเราคือ อ่ะพูดแบบเลยคือแฟนใหม่ของครูไพบูลย์
อ๋อ
หรือว่า
ก็อันนี้หนูก็คือทุกคนเขาพากันเข้าใจผิดตั้งแต่หนู คือหนูเข้ามาอยู่วันแรกก็คือโดนกระแสดราม่าแบบหนักมากเลยค่ะ แต่ก็ทุกคนก็เห็น
โดนอะไรบ้างโดนอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อยพี่อยากรู้
ก็โดนว่าเป็นแบบเป็นคนน้อยของเขาหรือเปล่าอะไรวันนี้ใช่
เมียน้อยเมียน้อยอ่ะเมียน้อย
ใช่คนน้อย <laughs> ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ความจริงค่ะ ก็เป็นลูกศิษย์แบบเด็กในค่ายกันธรรมดาค่ะ
อ่ะแล้วพอโดนสมมติเราด้วยความที่อายุเรายังไม่เยอะแล้วพอเราโดนคำว่าเมียน้อยไปแล้วโดนโซเชียลถล่มโดยที่เราไม่มาแก้ตัวอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงคำนี้
ใช่ ค่ะ ก็ช่วงแรกก็โอ้ก็รู้สึกเสียใจค่ะ ก็เก็บตัวค่ะ จากที่เคยร่าเริงก็ อยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนก็แบบซุบซิบมาอย่างเงี้ย
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ก็เพื่อนที่โรงเรียนก็จากที่เคยคุยกับหนูก็ แบบว่าเขาไม่ค่อยเข้ามาคุยกับหนูอะค่ะ
แต่ตอนนั้นไม่ได้อธิบายให้ใครฟังหรือว่าเราเลือกที่จะเงียบเพราะว่าเลือกที่จะเงียบไม่ต้องการให้ออกมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนั้นไม่คิดออกมาแก้ข่าว
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เคยบอกกับพี่ๆเขาไปแล้วค่ะ รอบนึงในไลฟ์สดว่าไม่ได้เป็นจริงเหมือนที่ในข่าวเขาพูดนะอะไรประมาณนี้เป็นแค่ลูกศิษย์ อะไรแบบเนี้ย
วันนี้ได้พูดแล้วอยากจะพูดอะไรไหมฮะกับข่าวที่มันเคยเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ ในข่าวนะคะในโซเชียลก็มันไม่ได้เป็นความจริงนะคะ เหมือนที่ใครเขาพูดนะคะ หนูก็เรียนหนังสืออยู่นะคะ ตอนนี้ใช่
อ่ะแล้วพอมันเกิดข่าวตุ๊กตาแลบลิ้นออกมาครูไพบูลย์เขาว่ายังไงบ้างอ่ะเพราะคนเราเขาเข้าใจเราผิดนะ
ก็ไม่เป็นจริงแน่นอน อันนี้ครูก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะครูก็ตกใจอยู่ว่าช่วงแรกโอ้แบบเป็นข่าวเลยเหรอน้องเพลงอะไรประมาณนี้ค่ะ
แค่นั้นเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แย่มากลูก
เขาไม่ได้มีออกมาแบบว่า protect เรา
เออออกมาปกป้องออกมาแก้ข่าวแทน
ก็ส่วนมากมีหนูค่ะไปแก้ข่าว ก็บอกว่าคอนเทนต์
อ่ะแล้วคุณบอกว่าคอนเทนต์เหรอ อ่ะวันนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณหน่อยไหมวันนี้ได้พูดผ่านสื่อแล้วว่าเรายุติสัญญาแล้วเอาละ
เอออ่ะอย่าเพิ่งพี่อยากอะตอนวันที่พอมันโดนด่าว่าเราเป็นเมียน้อยอ่ะมันคิดถึงอยากจะออกจากค่ายเลยไหมเพราะว่าคนเข้าใจผิดโดยที่ยังไม่ได้มีผลงานหรือยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
หนูไม่เคยคิดอยากจะออกจากค่ายค่ะ เพราะว่า หนูโฟกัสในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงมากกว่า ก็เลยแบบคนเขาอาจจะยังไม่ได้สัมผัสน้องเพลงจริง ๆ ก็ได้แบบ ถ้ามาสัมผัสกับหนูแล้วก็อาจจะเอ้ยหลงรักหนูก็ได้อะไรมาเนี้ยจากเกลียดก็จะกลายเป็นรักอะไรมาเนี้ย
ตอนนั้นเรากลัวพี่กระต่ายเข้าใจผิดไหมอะไอดอลของเราอ่ะ
ตอนที่เข้าค่ายแรกๆใช่ไหมคะ
อ่ะไม่ตอนที่เราถ่ายโดเรมอนแลบลิ้นน่ะ
อ๋อเรมอน
เออแล้วก็เป็นข่าวออกมาอย่างเงี้ย
เออแล้วกลัวพี่กระต่ายเข้าใจผิดไหมว่าเรา เป็นมือที่สามของเขาอะไรประมาณเนี้ยควรจะตีความตามภาพ
ไม่ค่ะเพราะแกก็มี งานของแกอะไรวันนี้ก็คุยกันอยู่ค่ะช่วงนี้
ก็คือตอนนี้ก็ยังคุยกับพี่กระต่ายอยู่
ค่ะแต่แกก็มีภาระงานเยอะค่ะ ใช่
อืม
แต่ถ้าจะเป็นข่าวตอนที่เป็นข่าวเลยได้คุยกับกระต่ายไหมฮะ
ก็ ไม่ค่อยอะค่ะ
อ๋อ
แกก็ทำงานของแกใช่
อืมแล้ววันนี้เราออกจากค่ายครูไพบูลย์แล้วเรายังคุยกับพี่กระต่ายอยู่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> อ่ะวันนี้บอกผ่านสื่อครูไพบูลย์หน่อยละกันค่ะว่า จบสัญญาด้วยดี
เออหรือว่าอยากขอบคุณครูอะไรไงบ้างเพราะเขาเป็นผู้ปลุกปั้นเรามา
อ๋อ ค่ะก็ อยากขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ไพบูลย์มากๆที่คอย support หนูตั้งแต่ที่หนูเข้ามาอยู่ในค่ายวันแรกจนถึงทุกวันนี้นะคะเนี่ยก็ขอขอบคุณ มากๆเลยนะคะ ยังไงหนูก็ มีโอกาสก็จะไปแวะเยี่ยมเยียนอาจารย์เหมือนเดิมค่ะ
อืมเราเห็นภาพครูไพบูลย์ล่าสุดแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างกับสรีระ
ก็
กงยูเมืองไทย
ใช่ค่ะคงอยู่
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเห็นการพัฒนาการ
โอ้ ครูแกก็หล่อขึ้นนะดู smart ดูอะไรขึ้นใช่
อ่า
แต่แกดูดีกว่าเมื่อก่อน
ยังไงบ้างยังไงยังไงยังไงบ้างยังไงบ้าง
ใช่ แบบ ทั้งหุ่นค่ะใช่แกไปปั้นหุ่นค่ะไปฟิตเนส
อ่าอ่า
อ่า
อ่าหรือว่าเพราะว่าเขาไม่มีเวลามาดูแลเด็กในค่ายเพราะว่าเขาดูแลตัวเองอยู่
อ๋อ ใช่ค่ะ
เออ ใช่ เออ แสดงว่าตอนนี้คือก็คือแบบว่าตะลึงในหุ่นใหม่ของครูไพบูลย์เลย
หนูปั้นหุ่น ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็ทำว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวเลยมะ แสดงว่ามันแตกต่างจากเมื่อก่อนมาก
ใช่ค่ะ
แตกต่างยังไงบ้างด้วยความที่เราเป็นเด็กในค่ายพอเห็นแล้วแบบ นิวลุค
แกดูเหมือนหนุ่มเกาหลีเลยค่ะ
เออ
เกาหลีเลยขึ้นชื่อว่ากงยูใช่ไหมคะเมืองไทยใช่
เอ อคงอยู่เมืองไทย
ค่ะ
เออ โอเคโอเค
อ่ะวันนี้มาแล้วโชว์เพลงใหม่เราสักนิดหนึ่งพี่พี่สื่อหน่อยสักท่อนหนึ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะเพลงใหม่ของหนูนะคะชื่อเพลงว่าดองดิงดองนะคะเดี๋ยวฟังเสียงสดนะคะ จำขออนุญาตนะคะ แม่อันเพลงหนูมาลองเลยลืม หนูตื่นเต้น
เออเดี๋ยวนะเพลง
น่ารักน่ารัก
ไม่เปลี่ยนเนื้อใหม่
อ๋อ
นมเค้กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวท่อนฮุกมันอ่ะแม่ท่อนฮุกมัน เออ
อ่ะเปิดให้ไหมเปิดให้
ภาษารูเลย
มันยังไม่
อ๋ออ๋อโอเคค่ะจำได้แล้วคัดใหม่นะคะ
อ่ะ มาค่ะ
อยากออกไปดำดึมดึมออกไปโชว์ความสะบึมในวันที่มันยังอึมครึมมาฟิตร่างกายให้มันดองดิ้งดองดิ้นรนอยู่ในเมืองใหญ่ต้องเจออะไรมากมายฉันแค่อยากพักผ่อนคลายเอาเพื่อนหญิงเพื่อนชายเรามาดิ้งกันนะประมาณนี้ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ฝากเข้าไปฟังผลงานเพลงใหม่ของน้องเพลงด้วยนะคะทางช่อง YouTube เพลงรมิดา Official แล้วก็ TikTok เพลงรมิดา Official นะคะแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกช่องทางเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
โอเค อินเสิร์ต
ถ่ายภาพยังไง
สารภาพเลยครับ
จะ